I, I,
อ่าช่วยยายไหนตักน้ำในกะละมังสิลูก ช่วยยายช่วยตักน้ำฝนใส่ถังนะคะ ชอบไหม น้ำเย็นป่ะ
ใช่แม่น้ำไม่
น้ำเย็นไหม ไม่เย็น ตกลงเย็นหรือไม่เย็นเนี่ย
แม่น้ำ
เอา
แม่น้ำ เยี่ยม
ปุ่มยังกี่ปุ่มตาเลย
ไม่ได้มา
ตอนนอนหมิวรู้สึกว่ามิลาน่ามีอาการหายใจถี่หายใจไว เราก็เลยพามิลาน่าไปหาหมอสรุปหมอบอกว่าน้องมีอาการหอบนะคะ มันเกิดมาจากเหมือนอาการที่น้องแพ้อากาศ มันน่าจะรวมมาจากเครื่องบิน รถบัส แอร์ทุกอย่าง แล้วก็ฝนด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเล่นน้ำด้วย คือมันรวมมาทุกอย่างในมิลาน่านะคะ ก็เลยแบบว่ามีอาการคอตีบ อ่ะหลอดลมตีบ แล้วก็ทำให้หอบได้ ก็เลยมาอยู่พ่นยาที่โรงพยาบาลสองวันค่ะ And the level have a nine Panta have a
Giraffen
Giraffe
de kikker zo de nachten gaan zingen, de vinger gaan
มาชิง ข่าวว่าใช่ว่านอกอังเกียมาเว้ย
ah.
โอ้โหแรงจัง
เล่นนอกบดีนะเจ้าห้อง ใจเห็นนะ เกี้ยเกี้ยก็
<laughs> ตาบอกให้เคลียร์เคลียร์ไม่ใช่เหรอ <laughs> เปิดประตูให้ใครคะ
Dada!
ใช่ค่ะ โอเคเอาของร้านนั้นก็แกะเลยค่ะ
Ga maar. Kijk naar mij. Oh, kijk naar mij.
แกะได้ด้วยเหรอคะ อืม มันเป็นยังไงให้ยายดูก่อน ให้ยายดูหน่อย ขนาดเลย มันแบบไหน
ไหนหันหน้ามาสิ ไม่เห็นอ่าสงสัยได้สีนี้แหละแกะสิ
ไม่บ่ไม่เสียนี้
อ่ะไม่รู้แกะดิ
แม่แค่แค่ไหน
หืม ใครซื้อให้
แม่ทำไมแม่แค่
ใครซื้อให้
ยังไงฉีกเลยลูก
ใครซื้อให้ หนึ่ง สอง สาม
ไหนดูสิ เห็นไหมสีเหมือนกระดาษนั่นแหละชอบเปล่า
มาสีขาว
สีไข่ไข่น่ารักชอบไหม
มาสีขาว
สีไข่ไข่อะขาวก็ขาวอะสีไข่ น่ารักชอบไหมคะ
มาสีขาว ค่ะ
ตัวอะไร มันชื่ออะไร
มาปุ๊บ
ขอบคุณค่าสวยๆยัง ค่าสวยๆยัง จ้าสวยๆยังคะ แม่ซื้อให้นะจ้าสวยๆยัง งั้นก็ไม่ต้องเอา
เลิกเลยนะ
จ้าสวยๆยัง
แม่เจน่าเสียอะไร
ไม่รู้ต้องเราจะได้มาแกะ งั้นของแม่นะจ้าสวยๆยัง ไม่จ้าก็อด
แม่เจ้าก็ให้ยาย
โอ้
หมาน้อยเสียใจ หนูเสียใจหนูไม่ชอบเหรอ อยากได้สีชมพู ก็มันไม่รู้ว่ารู้ว่ามันต้องเป็นสีนี้อ่ะ
มันไม่มีสีชมพูหรือเปล่า
นี่คืออะไรครับ
นี่คือลาบูบู
นาน่าแกะไปแล้วแต่ไปให้เจเล่นแกะ ฮะหนูได้สีชมพูหนูแลกกับน้องได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเค
Nee, ik geloof dat is een surprise.
ไม่รู้อ่ะหนูเดาสิ หนูได้สีอะไร สีชมพูจริงๆเหรอ ลองลองก่อนอ่ะลองแกะก่อนแม่ว่าก็น่าจะได้สีชมพูแหละทั้งนั้นอะ
ไม่เป็นภาพเสียงที่
แลกกับน้องได้ใช่ไหม
ได
หนูก็ได้เป็น้สีครีมไงเป็นสี bubble tea
ไม่ชอบฮะ
สี soy milk เขาเรียกว่าสี soy milk ลองสีสิ สีอะไรมันก็จะได้ตามกระดาษไงแลกกันกับน้องนะครับ
ว้า ไม่อยากแปลไม่ใช่เสียงนู่น
นะ อ่ะดีๆหยิบมาดีๆสิ
ไม่ใช่
มันก็แลกกันกับน้อง
เนี่ย
ขอบคุณยัง ขอบคุณเจเด้นก่อนค่ะ
ได้กระเจนะ ไม่เอาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแม่งั้นแม่ซื้อชุดให้เจเด้นเอาไหมซื้อชุดลาบูบูไหมครับ
ไม่
ถือชุดมานะมันมีชุดได้นะ
ไม่เอา
อ๋อ ซื้อชุดมา
Die heb ik ook een business en nee. Hij is van mij. Ik ben.
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่
เรียนเป็นมาเลย
这种
วันดีดีดี อ่านสิ
Mama, Mama,
จ๋าอ่าโอเคโอเคโอเค
Kiani, Sarah, Sarah. Ja, gaat deze op die andere op.
เอาตัวเองพ่อ เปียกหมดแล้วนี่ เออน่ะจะปัง การแสดงอย่างเดียวเออ เดี๋ยว
ไปจัดการเลยจัดการป้าเมย์เลย
ซื้อไอศครีมเขาแถม
Nee.
ดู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  อืม อร่อย เออ
Maru, Maru. Ja, mag ik alleen kiezen? Ga jij duwen? Milana! Gina! Nee!
ครับ
Mevrouw,
ครับ
ik zag op de tablet
อะไรนะ
als Given hem tablet daar een kleine kindje.
เด็กเล็ก
Dat lijkt die is nog een baby, maar die is wel groot. Die is uh, doe je nu een foto? Doei, doei.
อะไรลูก เจ็บเท้า เอาหินออกสิคะ
Dat, dat, dat.
อ่ะลุกแล้วเห็นไหม ขยับตัวแล้ว